คุณปู่ชาร์ลี มังเกอร์บอกว่าชีวิตที่ดีเนี่ยไม่ได้เกิดจากอะไรที่ซับซ้อนนะแต่ว่ามันเกิดจากการปฏิบัติตามกฎง่ายๆดังต่อไปนี้ครับ 1. อย่ามีความโกรธแค้น นะเพราะมันเป็นภาระทางจิตใจที่มันหนัก และมันไม่จำเป็นเลย อย่างที่2คือใช้ชีวิตตามฐานะของตัวเราเอง อย่าใช้จ่ายเงินเกินตัว เพราะการใช้จ่ายเงินเกินตัวเนี่ยมันจะไม่เกิดปัญหา แล้วอิสรภาพทางการเงินจริงๆแล้วเนี่ยมันคือกุญแจสู่ความสุข ส่วนที่3คือจงร่าเริงถึงแม้ว่าเราจะเจอกับปัญหาครับ ไม่มีใครอยากจะหลีกหนีปัญหา แต่ว่าการรักษาความคิดที่เป็นบวกกับเราทัศนคติเชิงบวกของเราเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นผ่านเรื่องราวเหล่านี้อุปสรรคต่างๆได้ง่ายมากขึ้น ส่วนที่4คือเลือกอยู่กับคนที่เชื่อถือได้ คือเราเลือกได้ครับเราเลือกคบคนได้ฮะสังคมที่ดีมันจะช่วยส่งเสริมทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขด้วย อย่างที่5ครับทำในสิ่งที่เราควรจะต้องทำหลายครั้งนะคำตอบของชีวิตเนี่ยอยู่ตรงหน้าของเราแต่เราเลือกที่จะละเลยมันไม่ได้สนใจมันนี่กฎเหล่านี้มันไม่ได้ซับซ้อนแต่มันใช้ได้ผลจริงนะครับ ปัญหาของโลกแล้วก็สิ่งที่เราควบคุมได้คุณปู่ชาร์ลี มังเกอร์บอกเขารู้ดีว่าโลกเนี่ย มันเต็มไปด้วยความ ไม่สมเหตุสมผล คนมันก็มีความแตกต่างกันไป บางคนอาจจะมีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่ดีก็ได้ ในขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะเต็มไปด้วยความก้าวร้าว aggressive แต่ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของคนอื่นได้นะครับแต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีที่เราจะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นได้ นะครับซึ่งเราสามารถมีความร่าเริงมีความเพลิดเพลินกับสิ่งนั้นได้ถึงแม้ว่าเราจะแก้ไขสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เลยนี่มันเป็นแนวความคิดที่ผมว่าทรงพลังมากๆนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันต้องมีบางอย่างที่เราบริหารจัดการได้เราควบคุมปฏิกิริยาหรือ reaction นะครับของตัวเราเองที่มีต่อสิ่งนั้นทำได้ครับ บทเรียน ของคุณปู่ชาร์ลี มังเกอร์ ที่อันนี้เสริมนะครับ ข้อที่1ลดอารมณ์ที่มันลบๆร้ายๆคิดลบเนี่ยออกจากชีวิตไปความโกรธแค้น ไม่เคยทำให้ใครนั้นมีความสุข มันมีแต่มันอึ้งนะครับอย่างที่สองคือใช้ชีวิตแบบพอเพียง อย่าเกินตัวอย่าสร้างภาระทางการเงินที่เกินความเป็นจริง ส่วนที่3คือรักษาทัศนคติที่ดีนะครับไม่ว่าโลกมันจะเป็นยังไงนะเราสามารถเลือกที่เป็นคนร่าเริงได้มีพลังนี่คือการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่ว่ามันคือพลังที่สำคัญมากๆนะครับ เขาพยายามที่จะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนโฟกัสในสิ่งที่มันมีความจำเป็น และคุณปู่ชาร์ลี มังเกอร์ก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าทำแล้วประสบความสำเร็จทั้งในโลกของธุรกิจในโลกการลงทุนและการใช้ชีวิตในภาพรวมด้วยนั่นเอง